ตอนนี้อยู่ที่ซุปเปอร์นะคะ แอบแวะมาซื้อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนม คือที่ญี่ปุ่นนะพวกแบบ นมน้ำเต้าหู้ชีสอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันอร่อยมากเลย ซุปเปอร์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ชื่อว่ามังดะนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องไปให้ดูนิดนึง ตอนนี้คืออยู่ในมุมที่มันเป็นแบบมุม cafe break ก็คือแบบหลังจากซื้อของเสร็จก็จะมีมุมให้นั่ง จะซื้อกาแฟกินก็ได้ หรือว่าถ้าซื้อโอเบนโตจากซุปเปอร์ ถ้าจะซื้อโอเบนโตจากซุปเปอร์มานั่งกินตรงนี้ก็ได้ แต่ตอนนี้ที่นี่ยังเพิ่งแบบ บ่าย 4:30เนาะ ซุปเปอร์ก็ยังไม่ค่อยลดราคาอะไรกันเยอะ เพราะฉะนั้นคนก็เลยยังไม่ค่อย มาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่พวกแบบซูเปอร์ที่เขาจะเริ่มลดราคาของนะคะ เขาจะเริ่มลดราคาตอนประมาณแบบ ทุ่ม ทุ่มครึ่ง บางทีก็คือ3 ทุ่มเลย ถ้าเกิดสมมติว่าห้างที่ปิด4 ทุ่มอย่างเงี้ย ประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งก็ลดราคาครึ่งราคาละอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ จะถ่ายยังไงให้อันนี้คือเป็นบรรยากาศตรงข้างนอกของซูเปอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมที่เป็นแบบ นั่งพักตรงนี้ได้ ตอนนี้มีคนนั่งเป็นเพื่อนเราอยู่แค่ไม่กี่คน เพราะว่า เวลานี้ทุกคนตื่นที่ทำงานประจำก็น่าจะไม่ค่อยได้มากัน วันนี้รีบไลฟ์มากเพราะว่าเดี๋ยวตั้งแต่ตอนนี้ก็จะสอนจนถึงดึกเลย ก็น่าจะไม่มีเวลา ไลฟ์แล้ว มีจะมาแนะนำอันนี้ค่ะ คือเมื่อกี้ไปเจอมา มันเป็นนม แล้วมันเป็นรูปสโนไวท์น่ารักมากเลย สโนไวท์กับคนแคระทั้ง7แต่มาตัวเดียว คือเห็นแพ็กเกจปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเราต้องซื้อ เราต้องลองชิมสักนิดนึง อย่างที่บอกไปว่าคือนมญี่ปุ่นอร่อยมากนะคะ ถึงทำเป็นนมแบบ non fat แล้วก็ยังรู้สึกว่าเขาทำได้แบบกลมกล่อมอร่อยมาก น่ารักใช่ไหม อันนี้กล่องหนึ่งอยู่ที่100 เยนนะคะ ก็คือประมาณค่าเงินเยนตอนนี้ต่ำมากเลยเนาะ 100 เยนน่าจะ20กว่าบาทไหม 24 บาท กล่องหนึ่งกล่องกล่องละ24 บาทนะคะ อันนี้กะว่าจะซื้อแล้วเอาพกไปกินที่มหาลัยพรุ่งนี้ค่ะ ก็สิ่งที่ไปซื้อมาอีกก็เป็นนมเมจิ นมเมจิอันนี้ที่ไทย นมเมจิก็มีขายเยอะใช่ไหม รู้สึกว่าเราคนไทยจะคุ้นเคยกับนมยี่ห้อเมจิค่อนข้างเยอะเนาะ เมจิตรงนี้ อันนี้เป็นสูตร non fat อะไรนะ low fat นะคะ ที่เห็นป้ายสีเหลืองๆนี้คือไม่ใช่อะไรค่ะ คือมันลดราคาก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลย <laughs> มันลดราคาจากราคาตั้งต้นอยู่140มั้งคะ 140 เยน เหลือ 127 เยน จริงๆก็ลดไปแค่10กว่าเยน แต่เห็นปุ๊บเรามันรู้สึกว่าเห็นลดราคาก็เลือกอันลดราคาก่อนเลย 127 เยนก็จะตกอันละประมาณ 40ไหมเกือบถึงไหมไม่ถึง40แบบ30กว่าบาทนะคะกล่อง30กว่าบาท450 ml เป็นแบบฝาจุกๆแบบนี้ก็ กินกับกาแฟหรืออะไรอย่างนี้ได้อันนี้กะว่าจะกินวันนี้ให้หมดเลย ก่อนสอนแล้วก็หลังสอนเติมพลังเต็มที่ วันนี้เดี๋ยวตอน 5:30 มีสอนนักเรียนออนไลน์สอนนักเรียนคนญี่ปุ่นออนไลน์นะคะจริงๆนัดเขา 5 โมงค่ะแต่ว่า บอกเขาว่า แต่ว่ารู้สึกว่าอยากออกมาซื้อนมอะไรอย่างงี้ที่ซูเปอร์ก่อนแล้วกลัวไม่ทันก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนเวลาเป็น 5:30 ได้ไหมคะนักเรียนก็โอเค เมื่อกี้แนะนำไป2ตัวแล้วนะคะ อันนี้นะอันนี้เป็นนมสโนไวท์ชอบมาก แล้วก็นมเมจิลดราคานะคะ อันต่อไป อันนี้เหมือนที่ไทยเหมือนเขาเริ่มเอามาขายแล้วหรือเปล่าคะ คือเป็นนมถั่วเหลืองยี่ห้อมารุซังนะคะยี่ห้อนี้ก็ เป็นนมถั่วเหลืองที่จะรู้สึกว่าดีแบบรู้สึกว่ามันกินง่ายมากเลยค่ะแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยก็คือรู้สึกว่าเขาทำแบบ รสชาติค่อนข้างเยอะขอบคุณนะคะมีคนกดไลค์ให้ เขาทำรสชาติออกมาเยอะมากจริงเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วหรือไม่ก็เคยโพสต์ไปเมื่อนานแล้วเหมือนกันว่ายี่ห้อเนี้ยเป็นยี่ห้อที่ทำนมถั่วเหลืองออกมาแบบเป็น10-20รสเลยค่ะมีรสแปลกๆด้วยอย่างเช่นรสทีรามิสุ รส โมโมะรสพีชอะไรอย่างเงี้ยนะคะรส plain ๆก็มีสตรอเบอรี่โกโก้อะไรอย่างเงี้ยก็อร่อยก็จะติดหวานนิดนึงแต่ว่ามันก็ดีตรงที่มันเป็นนมถั่วเหลือง นะคะแล้วแต่ว่าที่จริงซื้อวันนี้ไม่ได้เป็นรสชาติอะไรที่แบบ พิเศษอะไรมากเพราะว่าจะเอามากินกับคอนเฟลกตอนเช้านะคะก็จะเป็น นมที่แคลอรี่ off 45% จริงไหมไม่รู้ก็ไม่เคยจะรู้สึกว่าจะผอมลงหรืออะไรเนาะ แต่แบบความรู้สึกทางใจว่ามัน off แล้วคือถ้าเป็นสูตรปกติจะ64 แคลต่อ 100 ml นะคะอันนี้เหลือแค่35 แคลต่อ 100 ml เอง อันนี้ตกอยู่ที่220 เยน220 เยนก็คือประมาณ60 กว่าบาทไหมขวดหนึ่ง ตอนนี้อย่างที่บอกค่าเงินเยนมันถูกแล้วอะพอมันถูกแล้วแบบ เป็นอะไรไม่รู้แบบ เหมือน ถูกกว่าของญี่ปุ่นของที่ไทยอีกเนาะ เนี่ยนะคะทุกคนจริงๆเหมือนเคยเห็นที่ท็อปที่ไทยมั้งคะยี่ห้อเนี้ยเขาจะขายเป็นขวดเล็กๆก็มีลองซื้อที่ชิมกันได้เนาะที่ไทยน่าจะขายอยู่กล่องหนึ่ง60 กว่าบาทน่าจะแพงกว่านิดนึง ตึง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 ต่อไปนะคะผลิตภัณฑ์สุดท้าย ที่ซื้อเกี่ยวกับนมในวันนี้ในซูเปอร์นะคะก็คืออัลมอนด์นมอัลมอนด์กับนมถั่วเหลืองผสมกัน นมอัลมอนด์กับนมถั่วเหลืองผสมกันเนี่ยชอบไม่ยังไม่เคยกินแต่เหมือนเป็นตัวใหม่ ที่เขาเพิ่งเอามาขายนะคะแล้ววันนี้เห็นเอ้ยน่าซื้อมากอันนี้จะแพงหน่อยประมาณเกือบ100 บาทขวดหนึ่งแต่ว่ามันได้1 ลิตรนะคะเมื่อกี้เป็นยี่ห้อมารุซัง ยี่ห้อมารุซังก็เป็นยี่ห้อดังของญี่ปุ่นมากเนาะแพ็กเกจน่ารักเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้ยี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อคิโกมังก็ดังเหมือนกันของญี่ปุ่นค่ะทั้งสองยี่ห้อนี้เป็น เหมือนกัน น่าจะเป็นชื่อเพลง ใช่ไหม <laughs> ใครมีข้อมูลอะไรมากกว่านี้ก็บอกหน่อยนะคะ ถ้ามาญี่ปุ่นนะเวลาที่มาพวกแบบซื้อของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนมเต้าหู้น้ำเต้าหู้สองยี่ห้อนี้จะเห็นตลอดเลยคือมารุซังกับยี่ห้อ โคมังเองนะคะ อี จริงๆตัวนี้เขาก็ทำเป็นขวดกล่องเล็กด้วยนะถ้าสมมติว่าใครที่มาเที่ยวแล้วแบบอยากลองชิมนมถั่วเหลืองของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยลองไปดูตามพวกเซเว่นหรือว่าลอสันแฟมิลี่มาร์ทอะไรเงี้ยค่ะเขาจะมีขายเป็นกล่องเล็กกล่องแบบ100 ml อะค่ะก็จะตกกล่องละประมาณ20กว่าบาทให้ลองชิมได้เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าแบบ base จริงคือแบบ กินนมไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ก็เลยจะกินนมถั่วเหลืองเป็นหลักนะคะแล้วดีมากเลยที่นมถั่วเหลืองนมเต้าหู้ที่ญี่ปุ่นอ่ะเขามีแบบผลิตภัณฑ์ให้เลือกเขามีรสชาติให้เลือกเยอะมากแล้วก็มีแบบสูตรแบบว่าไม่ได้ เอาน้ำมันออกเลยสูตรที่น้ำมันออกแล้วแล้วก็สูตร non fat สูตรอะไรเงี้ยคือแบบมีเยอะมากแล้วก็รวมถึงที่จริงชอบก็คือเขาจะมีโยเกิร์ตนมถั่วเหลืองด้วยค่ะซึ่งชอบมากที่เป็นนมโยเกิร์ตนมถั่วเหลืองเนี่ยมันแบบโยเกิร์ตน้ำเต้าหู้มันแบบดีมากเลยฮิโรคาสึมิซึฮาชิอ๋อ สวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันนานมาก มีไทยเฟสที่เกียวโตนะคะปีนี้มานะคะ โอ้อีบูสวัสดีค่ะ จีนแอบมาซูเปอร์ค่ะ ซื้อนม <laughs> แล้วก็เพิ่งแนะนำนมต่างๆที่ลดราคาแล้วก็นมสโนไวท์คือเห็นมันเป็นนมสโนไวท์ก็เลยซื้อไปกินที่ทำงานพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะสบายดีไหมคะฮิโรคาสึซัง เดี๋ยวนะมิตซังสิชื่อภาษาไทยเดี๋ยวคิดไม่ออกแล้วมิตซัง มิตซังสบายดีใช่ไหมคะ <laughs> อากิโอซังใช่ค่ะนมถั่วเหลืองค่ะ ตอนนี้อยู่ซูเปอร์ที่ชื่อว่ามังไดนะคะ มังไดมังไดมังได สบายดี มาเที่ยวไทยเฟสเกียวโตไหมคะวันที่ 19 20 ตุลาค่ะอาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้า มีไทยเฟสเกียวโตนะคะ ทองทองกำลังรับชม อาจจะ <laughs> พูดทุกไลฟ์เลยว่าอาจจะไลฟ์ได้ไม่นานเพราะว่าแต่ละที่ที่อยู่จะไม่ค่อยได้แบบนั่งได้นานๆเท่าไหร่ตอนนี้อยู่ในมุมที่เป็นแบบคาเฟ่เบรกนะคะ มุมที่เป็นแบบว่าหลังจากซื้อของก็มานั่งกินอะไรอย่างนี้ได้ซื้อเบนโตมานั่งกินได้แล้วก็รวมถึงเขามีกาแฟแล้วก็ไอติมขายด้วยนะคะซึ่งแต่ว่าจะขายในราคาที่แบบถูกถูกมาก แบบสมมติว่าปกติกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยจะขายแบบถ้าไปซื้อตามคอนวีนิสาร convenience store อะไรเงี้ยกล่องหนึ่งมา300 เยนใช่ไหมคะที่นี่ก็จะขายแค่100 เยนอะไรเงี้ย เหมือนเป็นราคาแบบ ช่วยกัน แต่ตอนนี้นี่รอบข้างไม่มีเด็กๆเลย มีผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ เพราะเวลานี้เนาะ 5 โมงยังไม่มีใคร เลิกงานง่ายๆแน่ๆ เมื่อกี้แอบไปซื้อของในร้านซีเลียมาด้วยนะคะซีเลีย ทุกคนหัวยุ่งมากเลยอะไม่ได้หวีผมออกมาจากบ้านนี้แล้วปั่นจักรยานมา ปั่นจักรยานมาด้วยความแบบ หัวบึน ซื้อของที่ ใช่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 อยากแนะนำอันนี้มากเลย อย่างสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวจะ เอ๊ะโกโก้ เมื่อกี้ไปร้าน100 เยนที่ชื่อว่าซีเลียมาด้วยนะคะ แล้วไปเจอน้องตัวนี้มา ประโยคของมันคืออะไรก็ไม่รู้ประโยคก็คือ เห็นแล้วรู้สึกประทับใจอยากได้มาก คือชอบเอาไปวางไว้ในบ้านนะ แล้วมีหลายตัวมาก มิฟฟี่ มีตัวอะไรอะไรเงี้ยนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่สะสมอยู่คือน้องชินาโมโร่ ซื้อมาในร้านซีเรีย100 เยนนะคะ ปกติคนไทยจะรู้จักร้าน100 เยนเนี่ยหลักๆก็จะน่าจะรู้จักร้านไดโซะ ไดโซะใช่ไหมคะ แล้วก็ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ที่ไทยเริ่มมีหรือยัง แต่ว่าคนที่มาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็จะพูดมากขึ้นคือชื่อร้านว่า Can Do Can Do แบบเขียนภาษาอังกฤษอะ Can Do อะ ก็จะมีร้านนั้นที่เป็นร้าน100 เยนเหมือนกับร้านไดโซะนะคะ แต่นี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งชื่อว่าร้านซีเรีย ที่จริงอยากถ่ายให้ในร้านดูด้วยเหมือน แต่ว่าเหมือนว่าเขา น่าจะไม่ค่อยให้ถ่าย มันเป็นร้าน100 เยนเหมือนไดโซะเลย แต่ของเยอะคิ้วกว่า จะมีของแบบพวกแบบซาริโอ ของพวกดิสนีย์อะไรเงี้ยด้วยที่ขายอยู่ในราคาแค่100 เยน 100 เยนตอนนี้ก็คือแค่20 บาท จริงก็เลยไปจัดน้องตัวนี้มานะคะ ที่จะเอาไว้วาง ว่าจะเอาวางไว้ในห้องน้ำ แล้วก็อย่างอื่นที่ซื้อมาก็เป็นอะไรจุกๆจิกๆนิดหน่อย เวลาเข้าร้านซีเรียหรือร้าน100 เยนทีนึงรู้สึกว่า คือของมัน100 เยนก็จริงอะแต่พอแบบเข้าไปเยอะๆแล้วอุ๊ยตายแล้วมันเสียมากกว่า100 เยนนิดนึง อายะซัง อายะซัง อายะซังมาตอนเรากำลังจะไปแล้ว เรามารีวิวให้เธอดูอันนี้ เราซื้อเพราะมันเป็นสโนไวท์ ตอนนี้ <laughs> สโนไวท์อะ อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาจจะเคยกินแล้วอะ แต่ว่าแบบ แค่แพ็กเกจก็รู้สึกแล้วแหละว่ามันอร่อย ถ้าเธออยู่เธอต้องซื้อกับฉันคนละกล่องแน่ๆเลย สวัสดีค่ะยีนซัง โอ้ อุเรชี น่ารัก รสชาติเอาไว้ก่อนใช่ไหม เออ มันเป็นนมสดเธอ 100%ค่ะ แล้วก็เป็นแบบไม่ non-fat ด้วย ก็อาจจะมันๆนิดนึง ใช่ไหม แต่มันพวกผลิตภัณฑ์ของนมอะไร นมของญี่ปุ่นนี้มันอร่อยเนาะ อี ที่ไทยตอนนี้กำลัง3 โมง เวลาง่วงเลยนะเนี่ย ใครทำงานออฟฟิศเนี่ยอาจจะกำลังง่วง เนมุเนโมยเนมุยเนมุย ตึ๊ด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  ใช่เดี๋ยวเราอาจจะต้องขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วนะคะ เพราะว่านั่งอยู่ที่คาเฟ่เบรกมาสักพักหนึ่งแล้ว โอเค ไว้ เจอกันเดี๋ยวคืนนี้มีคลิปอัพ ด้วยนะคะ ทุกคนก็ติดตามคลิป ของจีนคืนนี้เกี่ยวกับคนญี่ปุ่นและงานในญี่ปุ่น ฉันผ่านช่วงง่วงมาแล้วจะเลิกงานแล้วเอ้ยเลิกเร็วจัง เลิก4 โมงแล้วปะ แต่เข้าใจมากนะหลังข้าวเที่ยงอะแบบว่าตอนแบบบ่ายๆอะบ่ายถึงบ่ายสามอะไรเงี้ยน่าจะค่อนข้างง่วง แต่พอใกล้เลิกก็จะแบบตาตื่น อี อายะอายะ เฮ้ยเลิก3:30หรอ ดีมากอะ อายะนี่คือตัวที่เมื่อกี้เราแนะนำไปก่อนที่เราจะเข้ามาเราไปเจอในร้านซีเรียมาในราคา100 เยนเธอ ชินามโรชินามอน มีเมโลดี้มีคิตตี้ไปอย่างเงี้ยด้วย แต่ว่าแบบแค่เอาวางเป็นของที่แค่ตกแต่งวางเฉยๆนะเธอเราไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรกับมันได้ แต่มันเป็นความสุขทางใจ 3時半に終わるか早いねいいねจะบอกว่าเธอไปทำงานตั้งแต่6 โมงเช้าหรือเปล่า เออ3:30ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เออถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันใส่ฟิลเตอร์ในนี้ยังไง เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวขึ้นกล้องอีกทีหนึง นี่คือบรรยากาศของ ซุปเปอร์นะคะ ก็ไหนๆก็นี้แล้วออกไปดูครับบรรยากาศข้างนอกหน่อยดีไหมเข้า7:30เหรอ เออเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยดีกว่า เข้า7:30เร็วเธอต้องตื่นกี่โมงเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บของก่อนแล้วจะออกไปดูตรงบรรยากาศข้างนอกวันนี้เนาะว่ามันแบบว่า ที่จอดจักรยานดูที่จอดจักรยานของซุปเปอร์ ใช่แต่มาเจแน่ วุ่นวายวุ่นวาย เอาวางแป๊บหนึ่งนะคะ ทำยังไงดี ตื่นตี 5เหรอแบกร่างสุดจริง แต่ดีนะ ตื่นตี 5ตื่นมาแต่งหน้าอาบน้ำอะไรต่างๆนี่กำลังจะออกแล้ว ไกลอ่ะออก อู้อู้ นี่ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของ หน้าห้างไม่ใช่สีเขียวเป็นซูเปอร์เฉยๆนะคะก็เป็นตึก ที่เป็นคนพักอยู่นะคะวันนี้อากาศดีมากยังไม่หนาวมากแล้วก็ ฝนไม่ตกด้วยฟ้าสวยอีกแล้วอายะ แต่ไม่ใช่สีชมพูเหมือนเมื่อวานแล้วนะ อีเนี่ยค่ะบรรยากาศก็คือประมาณนี้เนาะก็อันนี้คือจักรยานของเราเอง <laughs> เน่ามาก โอเคเดี๋ยวจะต้อง ปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วนะคะหลังจากที่ซื้อนมได้แล้ววันนี้ เห็นแล้วรู้เลยว่าอากาศดีใช่ใช่ใช่ ใช่เธอถ้าเทียบตอนนี้ที่ไทยก็น่าจะยังร้อนอยู่นะคิดว่า ชิมิ เราจะต้องกดวางแล้วนะคะเพราะว่าจะต้องปั่นจักรยานกลับแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ดู <laughs> กี่โมงแล้วตอนนี้กำลังจะ5 โมงค่ะเดี๋ยวกำลังจะรีบปั่นจักรยานกลับบ้านไปสอน <laughs> ออกแอบออกมาซูเปอร์แป๊บหนึ่ง กลับดีๆขอบคุณมากนะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่มากดไลค์กดให้ต่างๆเดี๋ยวหากุญแจก่อน <laughs> กุญแจของฉัน ทุกคนอาจจะหากุญแจรถฉันต้องหากุญแจจักรยาน เอโตไทยฝนตกก็ร้อนใช่ไทยฝนตกคือหลังฝนตกมันอบอ้าวมากเลยใช่ไหมคะ อยู่จังหวัดอะไรกันอะอายะอยู่จังหวัดกรุงเทพใช่ไหมใช่ใช่ สุรวีซังอยู่จังหวัดอะไรสุรวีซังชื่ออะไรคะแบงค์ซังหรือเปล่า ฉันจะหาจักรยานฉันจะหาอันนี้เจอไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ วุ่นวายเนาะเดี๋ยว จะหา โอเคเดี๋ยวใช้เวลาหาดีๆแล้วกันสุรวีซังไว้มาตอบในคอมเมนต์เดี๋ยวไปเม้นตอบนะคะขออนุญาตกดวางก่อนแล้วนะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณมากนะคะตอนนี้ระยองอ่ะคุณแบงค์ซังโอเค แบงค์ซังขอบคุณนะระยองไม่เคยไประยองเลยค่ะน่าจะร้อนเนาะ ใช่แต่ช่วงนี้เริ่มเย็นลงเหมือนกันใช่ก็รู้สึกว่าเดือน11นี้น่าจะค่อนข้างเย็น ขึ้น ใช่ๆเพราะว่าที่อย่างเชียงใหม่ก็เริ่มแบบมีเทศกาลลอยกระทงแล้วด้วยเนาะ โอเค ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะคิริมาสเน่บ๊ายบาย